ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าชั่วโมงนี้ไม่มีใครร้อนแรงไปกว่านักชกผู้ดีรายนี้อีกแล้ว นั่นก็คือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้จากผลงานการเอาชนะน็อกน้องโอฮาม่ามวยไทยในยกแรก คว้าแชมป์วันมวยไทยในรุ่นแบนตัมเวทไปครองได้อย่างเด็ดขาด เป็นดัชนีชี้เห็นถึงความร้อนแรงเป็นอย่างดี จนเกิดเป็นคำถามครับว่าใครคือคู่ต่อสู้คนต่อไปของเขา และนี่ครับคือ 5 นักชกที่ทางช่องของเราคัดเลือกมา วันหน้าจะเป็นคู่ต่อสู้คนต่อไปของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ เริ่มกันที่นักชกคนแรกที่ถูกคาดหมายว่าน่าจะได้เจอกับแฮกเกอร์ตี้ครับรถถังจิตรเมืองนนท์เจ้าของแชมป์วันมวยไทยในรุ่นฟลายเวทเป็นอดีตคู่ปรับเก่าครับที่เคยจัดกันมาแล้ว 2 ไฟต์โดยหนแรกครับรถถังเป็นฝ่ายชนะคะแนนกระชากแชมป์วันมวยไทยได้สำเร็จ ก่อนที่รถถังจะย้ำแค้นได้อีกครั้งอย่างเด็ดขาดในยกที่ 3 หลังจากที่แฮกเกอร์ตี้ครับกระชากแชมป์จากน้องโอได้ เจ้าตัวก็เชิญชวนครับ 2 นักชกไทยคู่ปรับเข่านั่นก็คือรถถังจิตรเมืองนนท์และซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่ปัจจุบันทั้งคู่ครับชกอยู่ในรุ่นฟลายเวทให้ข้ามพิกัดมาเจอกันในรุ่นแบนตัมเวทตนครับยินดีจะป้องกันแชมป์ด้วย ล่าสุดครับทางรถถังออกมาโพสต์ออกสื่อว่าสนใจมากๆ เพียงแต่ในรุ่นฟลายเวทยังมีคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมรอคอยอยู่หลายคนครับ แต่ถ้าบอสชาตรีเห็นว่าเหมาะสมในการก้าวข้ามรุ่น ตนก็ยินดีครับ พร้อมจะก้าวข้ามไปเจอแบบไม่ลังเล พร้อมทั้งฝากถึงแฮกเกอร์ตี้ไว้ว่า คุณอาจจะเป็นสัตว์ร้ายสำหรับใครหลายๆคน แต่ไม่ใช่สำหรับผม เพราะผมคือปีศาจที่พร้อมจะดับคุณ ตอนที่อันดับที่ 2 ครับ ตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม เจ้าของแชมป์วันมวยไทยในรุ่นเฟเธอร์เวท โดยในการให้สัมภาษณ์กับสื่อครับแฮกเกอร์ตี้เผยถึงเป้าหมายว่ามีแผนจะคว้าแชมป์ในรุ่นที่ 3 ให้ได้ หลังจากที่เคยเป็นแชมป์ในรุ่นฟลายเวท 135 ปอนด์แบนตัมเวท 145 ปอนด์แล้ว โดยสนใจไปที่รุ่นเฟเธอร์เวทครับ 155 ปอนด์กติกามวยไทย โดยเจ้าของคนปัจจุบันครับ นั่นก็คือตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมถือครองอยู่ ซึ่งแฮกเกอร์ตี้กับตะวันฉายเป็นหนึ่งในไฟท์ที่ทางบอสชาตรีครับ ออกมาโพสต์ซาวเสียง ถามแฟนๆว่าอยากชมหรือไม่ ส่วนชาวเน็ตไทยเองก็สนใจและเชื่อว่าน่าจะเป็นไฟท์ที่สนุกตื่นเต้นอย่างแน่นอน ปัจจุบันครับตะวันฉายยังไม่มีโปรแกรมป้องกันแชมป์การได้เจอกับแฮกเกอร์ตี้ที่ช่วงนี้ครับ กระแสกำลังขึ้นแบบสุดๆ ก็อาจจะทำให้บอสชาตรีครับ อาจจะจัดให้ทั้งคู่เจอกันก่อนก็เป็นได้ ตอนที่อันดับที่ 3 ครับ เพชรทนงเพชรเฟอร์กัสเจ้าของแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ โดยทั้งเพชรทนงและแฮกเกอร์ตี้ต่างชกอยู่ในพิกัดเดียวกัน เพียงแต่ว่าเป็นแชมป์ต่างกติกาเท่านั้นเอง หลังจากที่น้องโอพ่ายแพ้ครับ ทางเพชรทนงก็ออกมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียว่าต้องการจะชิงแชมป์ ONE มวยไทยจากแฮกเกอร์ตี้เพราะต้องการจะล้างแค้นให้กับน้องโอ และยึดเอาแชมป์มวยไทยให้กลับคืนสู่เมืองไทยให้ได้ ฝ่ายแฮกเกอร์ตี้ครับออกมาตอบด้วยความมั่นใจว่าเขาเองก็ต้องการแชมป์ของเพชรทนงเช่นกัน วีวาทะตอบโต้ในโลกโซเชียลของมวยคู่นี้ครับสร้างความน่าสนใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากครับ และเชื่อได้เลยครับว่าถ้าเพชรทนงได้เจอกับแฮกเกอร์ตี้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นกติกามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งแฟนๆครับพร้อมจะรอดูอย่างแน่นอน ต่อกันที่อันดับที่ 4 ครับเลียมแฮร์ริสันคู่นี้แม้ว่าแฟนๆมวยหรือชาวเน็ตไม่ได้ประกบให้เจอกันจริง แต่ตัวของแฮกเกอร์ตี้ให้สัมภาษณ์ว่าอยากเจอกับนักชกอังกฤษรุ่นพี่รายนี้เป็นอย่างมาก หลายๆคนมองว่าคู่นี้ถ้าประกบกันจริง ดูห่างและไม่น่าจะสู้กันได้ โดยทาง The Hitman เลียมแฮร์ริสันนักชกวัย 37 ปีรายนี้เคยโดนทางด้านของน้องโอเตะขา ก่อนจะแพ้น็อกอย่างรวดเร็วเพียงแค่ยกแรก หลังจากนั้นครับเจ้าตัวต้องรักษาหัวเข่าอยู่นาน แม้จะมีโปรแกรมจะเจอกับพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิมในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ถอน รวมถึงไฟท์ที่จะเจอกับฟลอยด์เมเวเทอร์เลียมก็ถอนอีก การที่แฮกเกอร์ตี้ครับพูดถึงเลียมแฮร์ริสันว่าอยากจะชกด้วย น่าจะเป็นความประทับใจในช่วงที่แฮกเกอร์ตี้เริ่มหัดมวยใหม่ๆ เพราะเลียมแฮร์ริสันจัดเป็นนักชกผู้ดีครับที่ประสบความสำเร็จสูงสุดคนหนึ่งของเกาะอังกฤษ ผู้เคยปราบยอดมวยไทยอย่างอนุวัฒน์แก้วสำริดมาแล้ว การที่แฮกเกอร์ตี้ครับอยากจะชกกับเลียมแฮร์ริสันอาจจะไม่ใช่คู่มวยที่ฮิตฮอตนัก แต่สำหรับแฮกเกอร์ตี้แล้ว มันอาจจะเป็นไฟท์เติมเต็มความฝันให้กับเขาก็เป็นได้ และคนที่ 5 คนสุดท้ายครับ นั่นก็คือน้องโอฮาม่ามวยไทย อดีตเจ้าของแชมป์ ONE มวยไทยในรุ่นแบนตัมเวท และแม้ว่าไฟต์นี้ครับน้องโอจะแพ้น็อกไปแบบคนดูช็อกตาค้างเพียงแค่ยกแรก แต่หลายๆคนครับก็มองว่าเกมมันจบไวไป และเชื่อว่าถ้ายืนระยะไปแล้วน้องโอน่าจะพลิกสถานการณ์เป็นฝ่ายเอาชนะได้ และนางโอเองก็คาใจกับผลการชกในครั้งนี้มาก พร้อมทั้งขอโอกาสในการล้างตาอีกครั้งจากบรรดาแฟนๆมวยและบอสชาตรี และนี่คือ 5 คู่ชกที่น่าจะเป็นคู่ต่อสู้คนต่อไปของขุนศึกแห่งบริตาเนีย โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ แล้วแฟนๆล่ะครับ อยากให้คู่ต่อสู้คนต่อไปของนักชกผู้ดีรายนี้เป็นใคร คอมเมนต์เข้ามาครับ